ป้าลุ
มีดแหลมๆมาเด้อลิ
ง
หามีดแหลมๆไปแหลมๆมาให้แหน่อยู่ครัวพู้นละ
อันนี้ก็แกหมักลำไย
เฮ็ดข้าวเหนียว ข้าวเหนียวลำไยเนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง
เอามีดได้ไหน
ทำข้าวเหนียวลำไยลองเบิ่งจ้า ก่อนอื่นก็ขอบคุณป้าแพนเด้อ เพิ่นฝากเงินมาซื้อกะทิน้ำตาลเนาะ แล้วก็ซื้อมาม่าให้ 1 แก๊ส ลิดเอามาม่ามาเบิ่งดูลิด มาขอบอันคุณป้าแพนก่อน ป้าแพนนั่น
เปิดเพลงแบบนี้
นี่ซื้อให้เด็กๆ กิน 30 ห่อ 1 แก๊สเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าแพนเด้อ ขอให้ป้าแพนอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อค่ะ
เอาไปป่าก่อนเด้อ
ไปป่า เอาไว้จักหน่อยก็สิต้มมื้อแลงนี่แหละป้าแพนเอ้ย อยากกินต้มมื้อแลงว่าซั่น น้องเนยกะจอง น้องลีดกะจอง เหลือน้องนัชชา กินข้าวบ่น้องชานี่ กินต้ม
กินกับมาม่า
กินต้มมาม่า บ่เปลืองข้าวแล้วนะนี่นะ ไผก็บ่กินข้าว ข้าวก็สิเหลือแล้ว สิได้ขายข้าวแล้วบัดนี้ป้าลุงเอ้ย หากข้าวก็เหลือบ่หลายปานใดดอก พอได้กินรอข้าวใหม่ แต่ว่าข้าวเจ้าอันสิเหลืออยู่ประมาณ 5-6 สอบ ข้าวเจ้ามีอยู่ เพราะว่าปีกายนี่ได้หลายเติบข้าวเจ้า ปีสิมาอันตี้มันสิได้บ่หลาย ทำข้าวเหนียวลำไย
ไม่ก็ได้เลยแบบนี้
กรอกน้ำกินน้ำบ่เนย หวานอยู่ กรอกน้ำแล้วกินเองกว่าแท้เลย
ปากหน่อยมันบอกเนี่ย
มันได้ไม่ออก เอ้า อย่าละเติบเลย
ลายเติบเลย
กะทิน้ำตาลนี่ร้อยคักเลย เอามาเลย กะทิน้ำตาล ซื้อมาแล้ว กะทิกับน้ำตาล
ซื้อแล้ว
ใส่ก่อน พอได้กินยามแลง
เฮ็ดตอนแลง กินตอนแลงบ่
แม่นค่ะ
โอ้
มันไม่ถามมื้อวานหรือมื้อซืนนี่แหละ เมื่อก็ได้มันนำซื้อข้าวเหนียวอันลำไยให้เฮากินนั่น มื้อนี้แหละสิได้กินแล้วบาดนี้
มื้อเช้าอยู่บ่
เฮาก็ไปเบิ่งอันว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็บ่ได้ยาก อันดับแรก กวนข้าว ต้มข้าวก่อน ต้มข้าวแล้วก็กวนกะทิ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ใส่กะทิลงไป ใส่เกลือลงไป เอามาใส่ข้าวเหนียว กวนข้าวได้แล้วก็เอาลำไยนี่ลง แล้วก็ไปต้มมันน้ำกะทิกับน้ำตาลใส่ บ่เป็นหวานลำไยก็ได้
ข้าวเหนียวลำไย เห็นในติ๊กต็อก เป็นตากินอีหลีเนาะ
ติ๊กต็อกเนาะ
เห็นในติ๊กต็อก
กินนั่น
กินเอา ข้างในเนี่ยมันฮ้อน ฮ้อนท้องบ่ มันไปจุ่มได้อีกเยอะ ถ้าเราไปจุ่มไม่ใช่ทำไม
ไปจุ่มในปาก
คนไหนก็ไปจุ่มในปาก
ถ้ามีมีดนี่เนาะ ก็เอาขึ้นมาเอา
ไปปลูกออกนอกกันในน้ำตัวนี้นะ
นอกก็ไว้ปลูก
ไปปาดมันเอาเงินมาดิ
แซ่บบ่ เฮ็ดตอนเที่ยงบ่ว่าง ตอนแลงนะ
สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย น้องน้ำกับเข้าครัวกำลังต้มข้าวอยู่ จะทำข้าวเหนียวลำไย
จ้า แม่นแล้วจ้ะ
บ่เคยกินจักเทื่อเฮาพี่น้อง จะเป็นจั่งใด ก่อนอื่นก็ขอบคุณป้าแพนหลายๆ ที่ว่าแนะนำเมนูนี้ เพิ่นก็เฮ็ดให้เด็กๆ กินลองเบิ่งดูเพิ่นว่า เพิ่นก็ซอยซื้อกะทิกับน้ำตาลกับมาม่าให้เด็กๆ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อป้าแพนเด้อ นั่นแหละ
ถ้ามันแตกก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะ ถือว่าพอ ถือว่าข้าวมันสุก แต่ว่าต้องคนตลอด เฮาเบิ่งในช่องก็มา แต่ว่าคันมีใบเตยก็เอาใบเตยนี่แหละต้ม แต่ว่าบ่มีใบเตย
น้อยๆ เพิ่นนั่งกินหยังเด้ แต่กินแล้วบ่สนใจเพิ่นเลย ซิวๆ <laughs> เพิ่นมักกินนะเบิ่ง
มาหามากินบ่
เบิดสองสามอันนะ
กินปูอัด กินมัน
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บอยู่
ถิ่ม ถิ่ม มันตกแล้วถิ่ม ถิ่มเด้อ โอ้ย
ถิ่มเอา ถิ่ม
ถิ่มเด้อ ถิ่มเด้อ กินตัวน่ะ เออ กินในมือน่ะ กิน มันตกแล้วบ่ให้เก็บแล้วลูกเด้อ
ทางท้องบ่ดี
มันตกแล้วถิ่มโลด
สกปรก
เต็มปาก <laughs> นี่แหละพี่น้อง รถอันหินมันไปคาอะไรก็พากันขนมานี่ สามโหลดพอดีเบิด เดี๋ยวสิไปล้างหินซะก่อนเฮาก็ได้ มันมีขี้ดินปนมานำนี่พี่น้อง ก็ต้องล้างออก ขุดบล็อกนำ เอ้า ขออีกแล้ว บ่ลูกพี่
ก็สิหนึ่งให้สู่เด็กๆ กินหั่นแหละนี่
หนึ่งให้เด็กๆ กินนำ แต่ว่าให้ธันวากินก่อน ธันวาอยากจะมาเอาหนึ่ง
มาซ่าไหม
เนยได้สะ
เออ เนยยังไปไหนดิ เดี๋ยวเนยมา เอาอันเดียวพอ เอาอันเดียวพอฮะ ขอบใจเด้อ
ทุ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 
ทุก่อนทุ
เปล่า
<laughs>
เอากิน กินลูกกิน
กินแล้วบ่นะ
กินแล้วเอา เออ เปล่าอะไรกินแล้ว นี่แหละพี่น้อง
เด้
คนไปเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาแบบใด เฮาก็บ่เคยกินจักเทื่อ
เออ
เราเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
ฮะ ลำไยก็พร้อมแล้วป้าลุง นี่ลงไปเลยจ้า ข้าวเฮาก็ได้สุกได้ที่แล้ว กำลังเม็ดกำลังงาม ใส่อันเตาถ่านน่ะ แบบไฟก็บ่ได้แฮงปานใดหั้นนะ แต่เฮาปรับเอาได้ ถ่านมันอ่อน มันก็เลยเป็นเม็ดสวยงามบ่ป้าลุง เม็ดข้าวกำลังพอดี แต่ว่าสุกแล้วข้าวก็กำลังพอดี พอดีเลย แต่ต้มอีกจักหน่อย เออ ได้แม่น้ำเฮ็ดหยังแล้วซะก่อนจะจังมาเฮ็ด
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เอื้อยบอกว่าอย่าเฮ็ด มันสิแตก
เฮ็ดแบบนี้
มันสิบ่ได้มีแนวอาบน้ำ
แม่นจ้า น่ากินบ่เนย
ได้แล้วบ่
ยังบ่ทันได้กะทิลงได้นี่
พาไปขึ้นมา พาขึ้นมา พาไป
น้ำตาลเฮาก็ใส่ไปแล้ว มักหวานก็ใส่หวานเด้อจ้ะ มักบ่หวานก็ใส่ธรรมดาก็ได้ กลางๆ โอ้ย เหี่ยเบิดละ ตาลทรายขาว เปื้อน ใส่เกลือนำจักหน่อยเด้อป้าลุงเด้อ ใส่เกลือนำมันจั่งบ่หวานจนเกินไป ใส่เกลือจัก
ไปใส ตัวสิไปใส
กะปริมาณเอา
ไปเบิ่งแม่เราไปหน่อยไป
พี่น้องคือสิเคยเฮ็ดหลายคนอยู่ดอกเนาะ <laughs> เฮาก็ครั้งแรกที่เฮ็ดข้าวเหนียวลำไย เม็ดข้าวสวยๆ เดี๋ยวไปต้มกะทิก่อนบัดนี้ แล้วพาแล้วหลีแม่น้ำต้มกะทิก่อนเด้อ เจ้าจั่งคิวต่อไป
เฮาสิต้ม เฮาสิอันตักน้ำใส่ถ่าซื่อ
คิดว่าได้ที่แล้วละส่ำนี้ค่ะ ความหวานก็โอเคแล้ว พอดีความหวาน เหลือแต่กะทิลงมา ข้าวก็พอดีเม็ดงาม
เพราะว่า
ลองตักใส่ถ้วยเบิ่งป้าลุงเอ้ย เอา กะทิเฮาก็ต้มเรียบร้อยแล้วล่ะ กะทิก็ได้ ต้มมันเดือด ลองอันนี้ให้บักฮำเบิ่งก่อน บักฮำเขาบ่ได้กินดอก บ่กินมันหวาน กะทิเฮาก็ต้มมาแล้ว จองมาดู
เดี๋ยวหาสิซิมก่อนเลย
เอาข้าวนำติ เอาข้าวนำ ยังฮ้อนอยู่ เป่าก่อน
อันนี้ก็พอแล้ว
นี่จ้าป้าลุง ข้าวเหนียวลำไย
หายใจก็สิขาดแล้วเนาะ บ่เห็นอยู่นอนบ้าน กระดูกบ่ตามก็อยากตามผมจังแหละ
หวานหวานหวานแฮงอีหลี
โอ้ย ใส่เกือบเบิดครึ่งโล
ยังฮ้อนป้าลุงเอ้ย
<laughs> เพราะว่าเฮ็ดมาใหม่ๆก็ให้ซิมใหม่ๆเลย อับเลย <laughs> อืดเลิศ อืดลุด แซ่บอยู่
แซ่บ แต่มันฮ้อน
แซ่บแต่มันฮ้อน เดี๋ยวเปลี่ยนถ้วยให้ก่อน
อยากเป็นไข่
เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เด้อ บ่าวดาวเพิ่นก็ล้างหินไว้ ขี้ดินหลาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ยังฮ้อน
อยู่คันหน้าเด้อ